ชีวิตที่ดีที่สุดของคุณคืออะไร คือการได้อยู่ใจกลางเมืองท่ามกลางความหรูหรา สะดวกสบาย หรือการได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติขนาดใหญ่ ไซมิสเอ็กซ์คลูซีฟควีนส์ Branded Residence ดูแลและบริหารงานโดยโรงแรม ห้า ดาวระดับโลก Wyndham ให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างเหนือระดับด้วยบริการสุดประทับใจ ระดับมาตรฐานสากล เติมพลังยามเช้าด้วยกาแฟพร้อมเสิร์ฟถึงมือคุณ หรือดริปกาแฟในแบบฉบับของตัวคุณ ผ่อนคลายกับวิว สามร้อยหกสิบ องศาบนสกายฟาซิลิตี้ มีเวลาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดี ยามบ่ายสนุกกับงานอดิเรกที่ชอบ หรือเติมเต็มความสุขด้วยมื้ออร่อยสุดพิเศษ พร้อมผ่อนคลายในเวลเนสแอนด์สปาระดับโรงแรม ห้า ดาว ให้การพักผ่อนของคุณสมบูรณ์แบบในทุกวัน ยามค่ำคืนดื่มด่ำกับแสงสีแห่งความหรูหราที่รูฟท็อปบาร์ให้ทุกวันของคุณคือการใช้ชีวิตที่ดีที่สุดไซมิสเอ็กซ์คลูซีฟควีนคำตอบที่ดีที่สุดของการพักอาศัยอย่างมีระดับใจกลางเมือง